ขอกราบเรียนเชิญ คุณแม่ยุ่น กล้าถูกทาง กล้าทางถูกนะครับ หนึ่งคนเขียนหนึ่งคนอ่านนะครับประทานอภัยด้วยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่ดาวสกุลแก้ว ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญพ่ออนุรักษ์ ชัยวัน ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญนางละสิตามีชั้นช่วงขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่จันแดงป้อมเชียงพิน ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญคุณอภิญญาสมิงไพร ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญนายเลืองศิลป์ ทุมสิทธิ์ ถูกไหมครับ ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญ แม่หนูแดงโคตรปัฏฐา ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญพ่อธนาคมมีชั้นช่วง ขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียนเชิญนางดวงใจ โนนเมืองนอก ขึ้นตอกไม้มงคล
ตอนนี้
ขอกราบเรียนเชิญนางวีละวันบุญนาค ขึ้นตอกไม้มงคล
ขอบคุณค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อคม แม่บัวทีพิมพ์สาลีขึ้นตอกไม้มงคล
ตอนนี้เขาไปตอกแท่นตัดแท่นตัด
คนเชียงพินหมู่ที่เจ็ดบ้านหนองโอนขึ้นตอกไม้มงคล ขอกราบเรียน
อิสยาสุสยะ ทะเลสุขโนสุโมต จะสุเยนทังกลามจาเลสุ โพธิยามุเรสกโยโห อิสยาสุสยมังคะ อปลาสิตาปาลังเกเส เสปุราปาลิปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุ
หอระฆังละจ้ะ คือเสร็จสิ้นแล้วผู้เบื้องหลังนี่ละจ้ะ ทุกคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ทางพี่น้ำเนยเด้อค่ะ บัวทางลูก
แผนก
เอาอันนั้น
แผนกอันห่อเข่าจ้ากอกเข่าจ้า ทั้งกินทั้งกอกจ้าเพราะว่ากองทัพกองทัพเดินด้วยท้องจ้าพี่น้อง กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ
ตังสุมังคะลังสุปภา สุโหทิตังสุขโนสุมุโหโตจะสุ ทางพระมจาเลสุปทาคินังกายกรรมังวา กัมมังปทากันตาเท ปาทากิเน
ครับ ช่วงนี้เสาเอกของเราได้ยก